ทางปปชนะครับก็ได้ออกมา ชี้แจงนะครับทางคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปชในฐานะโฆษกของปปชก็บอกว่า กรณีการค้ำประกันเงินกู้ 460 ล้านบาทนั้นเนี่ยทางปปชมีการตรวจสอบแล้วก็พบว่านายพิธาได้เคยยื่นการค้ำประกันเงินกู้เข้ามา1ก้อนก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้1ก้อนที่ว่านี้เป็นก้อนเดียวกันหรือไม่ปปชขอเวลาตรวจสอบรายละเอียดก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีใครมาร้องเรียนเรื่องนี้เข้ามาในส่วนของเรื่องการค้ำประกันหนี้ของคุณพิธานะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องของ นอกจากเรื่องการค้ำประกันหนี้เนี่ยนะคะกกต.ยังได้พูดถึงกรณีการถือหุ้นไอทีวีของคุณพิธาด้วยนะคะขออภัยปปช.
ปปช
ค่ะปปช.ได้ชี้แจงเรื่องนี้นะคะบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น เป็นชื่อของคุณพิธาจริงถือครองหุ้นอยู่ 42,000 หุ้นมูลค่า 40,000 กว่าบาทซึ่งต้องตรวจสอบอีกครั้งว่ายื่นมาในฐานะอะไรเพราะว่ามีรายงานว่าเป็นผู้จัดการมรดกโดยตามกฎหมายหากเป็นเจ้าของก็ต้องยื่นค่ะส่วนกรณี หากมีการยื่นในภายหลังอาจจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ก็ต้องดูที่เจตนาตนไม่สามารถตอบได้เพราะว่ามันมีเรื่องของเจตนาและก็ระยะเวลาขณะที่การตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าได้ยื่นบัญชีดังกล่าวมาแล้วตั้งแต่ปี 62 ค่ะเป็นการยื่นเพิ่มเติมภายหลังเข้ารับตำแหน่งแล้วไม่ใช่เป็นการยื่นหลังจากมีประเด็นแล้วนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องมีการ ตรวจสอบเพราะว่าปปชเนี่ยเขาก็เดี๋ยวจะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะคะคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณสมบัตินะ
ปปชดูเรื่องว่ายื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นจริงหรือเป็นเท็จหรือไม่ยังไงแค่นั้นยื่นครบถ้วนไหม
ค่ะแต่คุณสมบัติเนี่ยเป็นเรื่องของกกต.นะคะ
นะ อ่ะ